안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA BABYMONSTER กันเช็คกันสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนพูดถึงว่าเจอน้องแคนนี่ที่ไทยนะครับ ยังไม่กลับเกาหลีแล้วก็ยังคงเที่ยวอยู่ที่ไทย อยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับน้องเคเดนแน่นอนเลย แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมีแฟนๆพูดถึงว่าเจอ CHIQUITA ออกมาเดินเล่นแล้วก็ช้อปปิ้งแล้วก็มีการแวะไป eat eat ตี๋น้อยกันด้วยน่ารักมากๆเลย แฟนไทยเจอน้องแคนนี่แล้วก็มาอัปเดตกันนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ได้เข้าไปถ่าย ไม่ได้เข้าไปทักทาย ให้พื้นที่ส่วนตัวให้เวลาส่วนตัวน้องกับครอบครัว แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยเข้าไปรุม CHIQUITA เลยมีแค่ครอบครัวของน้องเท่านั้นที่มาด้วยกัน และทุกคนเนี่ยเอ็นดู CHIQUITA มาก มีเสียงพูดคุยจากโต๊ะหลาย ๆ โต๊ะเลยนะครับ ที่บอกว่าน้อง CHIQUITA ตัวจริงน่ารักจังเลย ตัวเล็กนิดเดียว น้องเนี่ยมากับเพื่อนสนิทก็คือน้องลียานั่นเองนะครับ มากับ CHIQUITA กินตี๋น้อย มีคนเนี่ยพูดคุยถึงน้องกันเยอะมากๆเลย แต่ทุกคนก็ให้พื้นที่ส่วนตัว CHIQUITA ดีมากๆ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนไทยเนี่ยได้บังเอิญเจอกับ CHIQUITA และที่สำคัญเลยก็คือน้องเนี่ยยังคงเดินเที่ยว เดินเล่นช้อปปิ้ง eat eat หาอะไรทานในไทยแบบเด็กทั่วไปไม่ได้มีการแบบมาพร้อมกับบอดี้การ์ดหรือว่าการผู้คนออกจากร้าน CHIQUITA ก็มาในฐานะของลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันกับทุกคนในร้านเลยน่ารักมากๆ แฟนไทยก็ชมมา ใครเนี่ยที่ได้เจอ CHIQUITA นะครับไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามยังไงก็อย่าลืมให้พื้นที่ส่วนตัว CHIQUITA กันด้วยนะทุกคนรวมถึงน้องแพรพาริตาด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีดีกว่าว่ามีคนเจอ CHIQUITA ที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างในไทยนะครับตอนนี้น้องยังคงอยู่ที่ไทย ยังคงอยู่บ้านยังไม่ได้กลับเกาหลีเลย เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่าจะมีคนเจอ CHIQUITA อีกหรือเปล่า และน้องจะมาเสิร์ฟโมเมนต์หรือว่าพาไปเที่ยวไป eat ที่ไหนอีกรอติดตามกันนะครับ